ปฐมวัยง่ายๆ สไตล์ครูแอ๊ม ตอน หัดเขียน ฎ.ชฎา สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำความรู้จักกับพยัญชนะ ฎ.ชฎากันค่ะ เราจะมาฝึกอ่านออกเสียงและหัดเขียน ฎ.ชฎากันนะคะ ก่อนอื่นเรามาหัดอ่านออกเสียงกันก่อนเลยค่ะ ฎ.ชฎา อ่านว่าดอ ม้วนหัวกลมๆ ลากขึ้นไปด้านบน ทำปากแหลมๆ โค้งขึ้นไปด้านบน แล้วลากยาวลงมาด้านล่างค่ะ เสร็จแล้ว ลากไปข้างหน้า แล้วม้วนกลับมาด้านหลัง แล้วลากขึ้นด้านบนนะคะ เราลองมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฎ.ชฎา อ่านว่าดอ ม้วนหัวกลมๆ ลากขึ้นไปด้านบน ทำปากแหลมๆ โค้งขึ้นไปด้านบน แล้วลากยาวลงมาด้านล่างค่ะ เสร็จแล้ว ลากไปข้างหน้า แล้วม้วนกลับมาด้านหลัง แล้วลากขึ้นด้านบนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ อาจจะยากสักนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเด็กๆฝึกย้ำซ้ำทวนบ่อยๆ เด็กๆก็จะเก่งขึ้นเองแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ